พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้คือวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ ปฏิญญาเขาใหญ่ เบรกอนุทินเป็นนายก หมายความว่าไง เขานัดไปคุยกันที่เขาใหญ่ซึ่งเป็น โรงแรมหรือบังกะโลหรือรีสอร์ทของคุณอนุทินชาญวีรกุล ก็มี พลพรรคของเพื่อไทยไปกันเพียบ นำโดยทักษิณชินวัตร อนุทิน ไปด้วยไปเล่นกอล์ฟไปร้องเพลงร้องเพลงอย่างที่เรารู้กันอยู่ และก็ ยังมี นายทุนใหญ่ ซึ่งเป็นนายทุน พลังงานไฟฟ้าครับ นายทุนคนนี้เป็นนายทุนใหญ่ซึ่งตอนเลือกตั้งเนี่ย เขาให้ทุนกับพรรคการเมือง ใหญ่ๆหลายพรรคด้วยกัน ฉะนั้น โอกาส ที่จะทำให้ราคาไฟฟ้าราคาพลังงาน มันลดลงมันไม่มีทางหรอกครับ มันไม่มีทาง เพราะ มันชี้นิ้วได้ด้วย นายทุนกลุ่มพลังงานคนนี้ อย่างที่เป็นข่าว ทีนี้การคุยกันที่เขาใหญ่เมื่อวันซืนนี้ มันเป็นเรื่องสำคัญ มันเป็นการต่อรองอะไร แล้วมันเป็นการที่ โทนี่ อยากจะกลับไปคืนดีกับ ครูใหญ่บุรีรัมย์หรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เวลานี้สีน้ำเงินรุกใหญ่ จนเป็นที่มาของการ ยึดครองสภาสูงได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ เป็นของสีน้ำเงินหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงจากสองร้อยเสียงของสภาสูง แล้วมันจะเหลืออะไรล่ะครับ ความเสียเปรียบของโทนี่หรือแม้วมีมาก โอกาส สั่นคลอนของรัฐบาลเพื่อไทยมีเยอะ มีเยอะ แต่โทนี่ก็ทำอะไรไปเงียบๆเพื่อที่จะไม่ให้เสีย ดุล ในทางการเมือง เพราะตัวเองต้องการเป็นพรรคแกนนำ ของรัฐบาลชุดนี้ต่อ โอกาสจะเป็นเนี่ยมันไม่มีทางนอกเสียจากว่าครูใหญ่มาคืนดีแล้วเกี้ยเสียกอดคอกันทำต่อไป แต่สิ่งที่เกิดวันนี้พี่น้องทั้งหลายครับ มันมีการสร้างข่าวที่จริงมันได้ไม่ได้สร้างข่าวอะไรหรอกมันเป็นเรื่องจริง ที่เกิดขึ้น กับคนที่เป็นโสด อย่างโทนี่วูดซัม หรือทักษิณชินวัตร หลังจากเลิกกับภริยา คือคุณหญิงพจมานแล้วหลายปี มันจะอยู่แบบ โดดเดี่ยวเหงาหงอยเศร้าสร้อยอะไรคงไม่ได้หรอก มันมีกิ๊กบ้างก็ธรรมดานั่นก็เป็นเรื่องของส่วนตัวของท่าน แต่มันมาโผล่ช่วงนี้เพราะผู้หญิงคนนี้ออกมาเปิดเผยเป็นดารา เป็นดารา ท่านไปกินถึงเวียดนามนู่น เป็นดาราสาวเวียดนามครับ เป็นเด็กรุ่นรุ่นลูกกับรุ่นพ่อ ทักษิณทักษิณระดับรุ่นพ่อ ลิลลี่เหงียนเนี่ยระดับลูก ผมก็เลยต้องยกคำภาษิตโบราณมาให้ โทนี่วูดซัมเขาฟัง โทนี่แมวฟังว่า มีเมียเด็กเลี้ยงควายเล็กทำนาดอนนอนตื่นสาย อย่าประพฤติเลยพี่แมว ไหนๆวันมะรืนนี้ก็เป็นวันเกิดพี่แมวแล้วอายุเท่าไหร่กี่ขวบแล้ว เจ็ดสิบหกใช่ไหมใช่ป่ะ ชีวิตคนเรามันไม่อยู่ยงคงกระพันแล้วแก่แล้ว กำลังจะสี่คนหามสามคนแห่กลับบ้านเก่าแล้ว ทำอะไรทำความดีไว้บ้างให้คนเขาศรัทธาให้คนเขาเชื่อถือแต่เวลานี้เต็มบ้านเมืองเต็มบ้านเมืองไปหมด ไปทางไหนคนก็บ่นไปทางไหนคนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปทางไหนคนก็ติฉินนินทา คุกสักวันก็ไม่ยอมติด ละเมิดกฎหมายบ้านเมืองอะไรที่เขาว่ากันน่ะ ทีนี้ไอ้ข่าวดาราเนี่ย ขอเล่าให้ฟังนิด เพื่อสลับบรรยากาศ มดดำ คชาภา ก็ออกมาชี้แจงฐานะที่เพื่อเป็นเพื่อนโอ๊ก ลูกของ เสี่ยแมวเขา เขาบอกนี่เป็นการโยง ที่ลิลลี่เหงียนบอกว่าทักษิณเนี่ยเป็นผัวคนที่สาม เป็นการโยง แต่การที่ผู้หญิงเนี่ยออกมาพูดมันไม่ธรรมดา เธอเป็นดาราคงไม่น่าด้านว่าคนนั้นเป็นผัวฉันคนนี้เป็นผัวฉันคนนี้เป็นผัวฉัน นะแล้วที่มาโยงทักษิณชินวัตรเนี่ยบอกว่าเป็นผัวคนที่สามของลิลลี่เหงียนเนี่ย เธอก็ไปเล่าไว้ในรายการโทรทัศน์ครับ ไปเล่าไว้ในรายการโทรทัศน์ซึ่ง มดดำเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกับโอ๊คพานทองแท้ เขาก็ร้อนใจว่าเฮ้ยมันอะไรกัน มันอะไรกัน เขาไปเล่าผ่านรายการ รายการอะไร ข่าวใส่ไข่ บอกว่า ลิลลี่เนี่ยไปออกรายการฉันเล่าว่า ฉันเล่าว่าลิลลี่บอกว่าลิลลี่เหงียนนะ คือคนเวียดนาม เขาก็บอกว่า ผัวคนแรกนี่คือคือเพื่อนแม่ นางชอบมีผัวแก่ๆเพราะนางไม่เคยอยู่กับพ่อ นี่ผัวคนแรก ผัวคนที่สอง ก็เป็นเพื่อนแม่ แบบไปเจอกันที่ร้านอาหารอยู่ดีๆก็ปิ๊งกันแล้วก็ ไอ้ผัวคนที่สองเนี่ยเป็นผู้บริหารบิตคอยน์ในภูมิภาคเอเชียเป็นคนฮ่องกงรวยมาก เสร็จแล้ว ไอ้คนเนี้ย ตอนที่จะเลิก มันก็ทิ้งเงินไว้ให้กับลิลลี่เหงียนเนี่ยหนึ่งร้อยล้านบาท แล้วก็ซื้อคอนโดเป็นสิบสิบห้องอะ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องทำมาหากินนะอยู่เฉยๆมีเงินเป็นร้อยล้านเนี่ยอย่าทำงานนะ แต่ลิลลี่เหงียนก็ อยากเป็นดารา อยากเป็นดาราก็ไม่สนใจแต่เอาเงิน ไม่สนใจ เรื่องมันปรากฏว่าผัวคนที่สามโผล่มาครับ เขาบอกดูพูดไปคนรู้จักหมดค่ะ เป็นประมุขฝ่ายการเมืองค่ะ เป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติค่ะ หวยก็เลยไปออกที่ทักษิณชินวัตรเว้ยเฮ้ย <laughs> ผมว่านี่เป็นการสร้างข่าว ให้มันกลบข่าวดิจิตอลวอลเล็ต ให้มันกลบกลบข่าวของทักษิณหรือเปล่า เรื่องอย่างนี้ผมเป็นคนคิดลึกนะเพราะเป็นลูกศิษย์คึกฤทธิ์เว้ย เป็นคนคิดลึก นะ มันไปกลบข่าวอย่างนี้หรือเปล่า และมันเป็นช่วง วันเกิดคุณทักษิณวันมะรืนนี้วันศุกร์ใช่ไหม ทักษิณเขาก็พยายาม ที่จะเข้ามา ดำเนินการทางการเมือง โดยการเปลี่ยนใจที่จะเอาลูกสาวเนี่ย ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี เรื่องนี้ผู้คนยังไม่รู้ รู้แต่เพียงว่าแม่ไม่อยากให้เป็นพ่อบอกเอาไว้ก่อน แต่รู้แล้วชะตากรรมของเศรษฐาเนี่ย มันกำลังมีปัญหาอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญประชุมปรึกษาหารือพิจารณาเรื่องของเศรษฐาทวีสิน ที่ตั้ง พิชิตชื่นบาน รัฐมนตรีถุงขนมที่เขาเรียกกัน มาเป็นรัฐมนตรีทั้งทั้งที่เป็นคนที่มีตำหนิ เพราะติดคุก จากคดีถุงขนม เอาถุงขนมที่มีเงินสามล้านไปให้กับศาล ผู้คนก็บอกเฮ้ยอย่างนี้ได้ยังไง ผู้คนที่เก่งมีเยอะแยะ ทำไมไม่ตั้งคนที่มีความรู้ที่เก่ง ที่ไม่มีตำหนิมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก แต่ดันตั้งทนายความของทักษิณซึ่งเป็นคนสนิท แล้วเป็นการ เอาชื่อ นายคนนี้ขึ้นไปทูลเกล้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ขึ้นไปทูลเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าบุรวี นี่คือการทำให้ เป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทหรือเปล่า ไอ้ตรงนี้แหละครับ ที่จะเป็นที่มา ของการ ทำให้เศรษฐาทวีสิน ต้องถูกปลดออกจากนายกรัฐมนตรี โดย ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมันมีกฎบัตรกฎหมายอยู่ เฮ้ยเป็นไปได้เหรอคนถามบุรวีคุณว่าไงเป็นไปได้คุณไปดูสมัครสุนทรเวช ตอนนั้นก็อยู่ในเครือข่ายของทักษิณชินวัตรเหมือนกันเหมือนกัน เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชาชนเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชาชน ผู้นำจิตวิญญาณก็ทักษิณชินวัตรเหมือนกัน ขนาดคดีชิมไปบ่นไปไปออกโทรทัศน์ จัดรายการ ชิมชิมกับข้าว ชิมไปบ่นไปที่ชื่อรายการ ไม่ใช่รายการของเขาแต่ว่าไปรับจ้างเขาเนี่ย แล้วอีเป็นนายกรัฐมนตรี เขามีกฎหมายอยู่ นะห้ามรับเงินเกิน สามพัน นะตอนนี้กฎหมายมันก็ผูกพันหมดรัฐธรรมนูญใหม่ก็มี จริยธรรมมี รับเงินเกิน สามพัน ไม่ได้ ถ้าไม่เกิน สามพัน ไม่เป็นไรซื้อขนมฝากกันอะไรต่างๆแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่รัฐเหมือนกัน คุณสมัครสุนทรเวชยังโดนเลยครับชิมไปหมดไป ศาลรัฐธรรมนูญลงโทษนะปลดออกจากนายกรัฐมนตรี แล้วเศรษฐาทวีสินจะเหลืออะไร วันนี้ ศาลนัดพิจารณาคดีนี้ ยัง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 ไม่ตัดสินหรอกครับยังไม่ตัดสินยังไม่วินิจฉัย ต้องให้ผ่านวันที่เจ็ด สิงหาคมก่อน เพราะวันที่เจ็ดศาลนัดไว้แล้ว ว่าจะตัดสินคดีหรือจะวินิจฉัยคดีของพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองและ เป็นคดีที่จะต้องยุบพรรค ถกเถียงกัน ออกมาสายใครออกมา ดิสเครดิตออกมา ด้อยค่าศาลรัฐธรรมนูญด้อยค่ากกต.โอ้ยไม่ยุบไอ้นี่ก็บอกโอ้ยยุบร้อยเปอร์เซ็นต์ยุบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ยุบนู่นนี่นั่นก็อ้างเหตุผลสารพัดเหตุผลกันมาในสื่อโซเชียล ผมก็ต้องแสดงความ แสดงความเห็นในเชิงลึก ผมก็สืบสาวราวเรื่อง และคิดว่ามันก็เป็นในเชิงลึก ว่าไอ้คดีเนี้ยศาลได้วินิจฉัยไว้แล้วเมื่อสามสิบเอ็ดมกราคมคือคดีที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้มล้างการปกครอง บ่อนแซะสถาบัน เอาไปหาเสียงเพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียง ไอ้ตรงนี้ยังยังเป็นหลักฐานอยู่นะครับที่กกต.ส่งให้ศาลไว้เป็นหลักฐาน ฉะนั้นหลักฐานอันนี้ศาลต้องเอาออกมาพิจารณา ฉะนั้นไม่มีเหตุผลเลย ที่ก้าวไกลจะไม่โดนยุบ หลายคนถามผมบอกว่าความเห็นคุณเป็นยังไง บอกอันนี้ไม่ใช่ความเห็นเป็นเรื่องที่ผมสืบมา สืบยังไงวะ ก็ผมบอกแล้วไงว่าในเชิงสืบลึกของผมเนี่ย ผมจะบอกกับท่านทั้งหลายถึงกับฟันธงว่า พรรคก้าวไกลสสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน โดนศาลตัดสิน วินิจฉัย ให้พ้นจากตำแหน่งสสและตัดสิทธิ์สส ทั้งหมดทั้งคอกทั้งยวงทั้งเล้าครับ ไม่มีเหลือเลย จำผมพูดวันนี้ไว้ ไม่ได้พูดด้วยความอคติ แต่พูดด้วยหลักของกฎหมาย และพูดด้วยหลักของพฤติกรรม ที่พรรคนี้ได้กระทำต่อชาติบ้านเมือง เอ้านั่นเป็นเรื่องของวันที่เจ็ด แต่วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้ประชุมกัน เพื่อพิจารณาเรื่องคุณเศรษฐา คนมาถามผมผมบอกไม่เหลือ ไม่เหลือพ้นจากตำแหน่งแน่นอน เมื่อมันมีพ้นกับไม่พ้นไงแต่โอกาสพ้นน่ะมีมาก ทักษิณก็รู้ว่าเศรษฐาจะต้องพ้นจากตำแหน่ง ก็ต้องเตรียมตัวนายกใหม่ นายกใหม่ที่เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยอยู่อีกสองคนคือคุณชัยเกษมและคุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร จะเอาใคร จะเอาใครทักษิณก็ต้องเอาคนใกล้ตัว เศรษฐามาเป็น เพราะได้ตั๋วจากคุณยิ่งลักษณ์มาเป็นเพื่อนคุณยิ่งลักษณ์ อุ๊งอิ๊งคือ ดี เอ็น เอ ของทักษิณคือเชื้อเลือด เชื้อสายของ ทักษิณชินวัตร ชัยเกษมไม่ใช่ เป็นตัวหลอกเอาไว้อย่างนั้น และอาจารย์ชัยเกษมก็ไม่ค่อยสบุกสบายเพราะอายุก็เยอะแล้ว ก็จะเชิดคุณ คุณอองแองคุณอุ๊งอิงคุณอะไรเนี่ยนะ อะไรขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ ก็ต้องคุยกับเสี่ยหนูก่อน เสี่ยหนูเป็นพรรคอันดับสองนะ พรรคอันดับหนึ่งคือ ก้าวไกล ก็พ้นไปแล้ว พรรคอันดับสองคือเพื่อไทย เศรษฐามา เป็นนายกในนามเพื่อไทย ฉะนั้นโอกาสของพรรคอันดับสามตามลำดับ ของระบอบประชาธิปไตยต้องเป็นพรรคภูมิใจไทย ที่มีคุณอนุทินชาญวีรกุลเป็นหัวหน้าพรรค เป็นพรรคอันดับสาม เจ็ดสิบเอ็ดเสียง ทีนี้แว่วข่าวว่าคุณอนุทินจะไม่เป็น นายกรัฐมนตรีในช่วงนี้ รอไปโอกาสมันมีอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้มันเป็นศึกใหญ่ระหว่างคนในป่ากับคนในเมือง คนในป่า ก็ดุไม่ใช่เล่น เขาก็อยากจะเป็นนายกแต่โอกาสของคนในป่านี่มีมากไหมมีมาก มีมากก็แล้วกัน มีมากตอนไหนตอนนี้มีไม่มากหรอกเพราะเสียงของพรรค พลังประชารัฐแค่สี่สิบเสียง แต่ถ้ายุบพรรค ก้าวไกลเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ โอกาสจะทำให้พรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติหรือพรรค ภูมิใจไทย จะได้สสเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นจากหนึ่งร้อยสิบสองเสียงของพรรคก้าวไกล ที่โดนตัดสิทธิ์ ก็ต้องไปเลือกตั้งกันใหม่ หลายคนมาเอ้าก้าวไกลเขาต้องมาเลือกตั้งแต่ตอนนี้ผมได้ข่าวว่ามีปัญหา ไปเอาพรรคไหนไปซื้อมาหรือยังไงก็แล้วแต่ ที่เขาไม่ประกาศ เพราะอะไรเพราะพรรคมันยังไม่เรียบร้อย เพราะไอ้พรรคนั้นมันยังไม่ส่งงบการเงินมีปัญหาเรื่องเอกสารเรื่องการเงินไอ้พรรคใหม่ ก็ต้องใช้เวลาอย่างที่ผมบอก กกต.ก็ส่งจดหมายไปถามสิบเอ็ดหน่วยงาน ว่าคนที่ตั้งพรรค จะเป็นพรรค อนาคตไกลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มีปัญหาไหมเรื่องประวัติ เขาต้องตรวจสอบประวัตินะว่าคุณมีความจงรักภักดีต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือไม่ อ๋อไอ้นี่เป็นสมาชิกพรรคนี้เฮ้ยพรรคนี้มันโดนเรื่อง ล้มล้างการปกครองเฮ้ยมันโดนเรื่องบ่อนแซะสถาบัน แล้วอย่างนี้ หน่วยงานหนึ่งที่เขาไม่ยอมก็คือหน่วยงานกอรมน เมื่อไม่ยอมมันก็ตั้งเป็นพรรคไม่ได้ไง อย่าไปฝันหวานว่าคุณจะตั้งพรรคง่ายนะ มันไม่มีทางตรงนี้จะเป็นอุปสรรคของพรรคก้าวไกลที่จะเป็นอนาคตไกล ผมสืบเสาะมันอย่างนี้ผมดูมันอย่างนี้ผมเห็นมันอย่างนี้วันนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆฉะนั้น ไอ้เสียงหนึ่งร้อยสิบสองเสียงที่เป็นสสเขตเนี่ยเขาต้องไปเลือกตั้งใหม่ ส่วนสสบัญชีรายชื่อไม่ต้องเลือกตั้งแล้วครับเขาก็จะเลื่อนพรรคลำดับถัดไปขึ้นมา พรรคละคนละคนละคน ทีนี้ไอ้เลือกตั้งใหม่เนี่ยก็ต้องไปแข่งกัน แต่ก้าวไกลไม่มีโอกาสลงในสนามการแข่งขันซ่อมคราวนี้ในการเลือกตั้งซ่อม มันก็จะแบ่งกันระหว่างเพื่อไทย ภูมิใจไทยพลังประชารัฐ และรวมไทยสร้างชาติ มันก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ไอ้สองร้อย หนึ่งร้อยสิบสองเสียงก็อยู่ในกลุ่มนี้ ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนี้มันมีโอกาสสูงครับ มีโอกาสสูงร้อยเปอร์เซ็นต์ผมฟันธงได้เลยว่า มีนายกคนใหม่แน่นอน หลังเดือนสิงหานี้ ประเทศไทยจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่จะเป็นใครไม่รู้ไปเดาเอาบ้าง เดี๋ยวผมพูดก็หาว่าผมไปเชียร์คนนั้นคนนี้ เปลี่ยนแน่นอน หลังจากคุณเศรษฐาทวีสิน โดนคว่ำกลางศาลรัฐธรรมนูญ เสียแมวพลาดเลยตอนนี้ ถึงไปทำปฏิญญาเขาใหญ่กับคุณอนุทินบอก อนุทินอย่าเพิ่งเป็นเลย ให้หลานเป็นก่อน อนุทินก็ยังไม่ได้ตอบรับตอบ say no say yes เพราะพรรคภูมิใจไทยมันขึ้นอยู่กับครูใหญ่ ครูใหญ่สั่งซ้ายหันขวาหันครูใหญ่เตะตูด รองนายกเตะตูดรองหัวหน้าพรรคเราก็เคยเห็นแล้ว เอาภาพออกทางโซเชียลแล้วเตะตูดเลยคือเขาแย่กันอ่ะเขาไม่ได้เตะจริงๆหรอก คือคุณอนุทินน่ะมันเป็นรุ่นน้องรุ่นหลานรุ่นลูก รุ่นลูก รุ่นลูกเพราะเป็นลูกชายของคุณชวรัตน์ชาญวีรกุลซึ่งเป็นเพื่อนคุณทักษิณ แล้วก็คุณอนุทินเนี่ยจะเรียกคุณทักษิณอาทุกครั้ง ตอนที่ ออกจากพรรคไทยรักไทยกับคุณเนวินเนี่ยออกมา เพื่อไปหนุนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เสร็จแล้วก็โทรศัพท์บอกทักษิณ ทักษิณโทรศัพท์มา เนวินก็ตอบกลับไปว่ามันจบแล้วครับนายนี่คือคำพูดอมตะไง เนวินร้องห่มร้องไห้ว่า เขาจะไม่ยอมให้ทักษิณเนี่ย ไปกระทำการที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพไปทำการที่บ่อนแซะสถาบัน ร้องห่มร้องไห้บอกผมไม่เอาด้วยคนอย่างนี้ ผมช้ำ ผมช้ำ และผมเดือดร้อน นะแล้วก็ทำการอย่างนี้ผมจะไม่อยู่ด้วยเขาก็ไปตั้งพรรคภูมิใจไทยไงจำได้ไหมถ้าใครดูคลิปเก่าๆซึ่งตอนนี้ออกมาเยอะ แล้วการที่จะให้อนุทินไปเชื่อม สมานไมตรีกับคุณเนวินนั้นถามมันเป็นไปได้ไหม ผมว่ามันค่อนข้างยากมันขัดความรู้สึกเพราะ คุณทักษิณ คุณทักษิณก็มีคดีอยู่นะ ก็มีคดีหนึ่งหนึ่งสองอยู่คดีบ่อนแซะสถาบัน ฉะนั้นคุณเนวินเนี่ย เจ้าของรถเมล์สายสีน้ำเงินเนี่ย เขามีความจงรักภักดี เขาถึงพูดคำนั้นออกมาผมมั่นใจผมเชื่อใจครูใหญ่ ผมเชื่อใจครูใหญ่ ว่าเขาจงรักภักดี คือคนอย่างนี้ จะเป็นใครก็ได้จะชอบหรือไม่ชอบผมจะ อะไรก็แต่แล้วแต่แต่ว่าถือเรื่องของสถาบันเป็นหลัก ใครที่จงรัก ภักดีต่อสถาบัน นั่นคือพวกเดียวกับผมทั้งนั้น จะรู้จักไม่รู้จักก็คือพวกเดียวกันเพราะเป็นพวกที่มีความจงรักในชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ฉะนั้น คุณอนุทินเนี่ย จะเป็นนายกไม่เป็นนายกโดนเบรกให้คุณอนุทินเป็นนายกเนี่ย มันจึงอยู่ที่หลายคนในพรรคเขาคุยกัน และที่สำคัญก็คือครูใหญ่ที่ผมบอก และคุณอนุทิน หรือว่าครูใหญ่ ไปรับปากรับคำกับคนในป่าว่ายังไง ตรงนี้เป็นเรื่องลึกๆที่ใครไม่รู้ ที่ใครไม่รู้ คนในป่าก็ถึงดุดันไง พรรคเขาจัดงานเลี้ยงคนอื่นไปหมดหัวหน้าพรรคเขาไม่ไป นักข่าวไปถาม ไม่ไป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 เห็นไหมกี่ครั้งเราไม่ไป จะเป็นความแค้นที่มันสุมอยู่ในใจหรือเปล่า นะแต่ก่อนนี่พึ่งกูแต่ตอนนี้มึงใหญ่ซะแล้วมึงไม่พึ่งกูก็เชิญมึงไปคือลุงเนี่ยเป็นลูกผู้ชายตัวจริง yes เป็น yes no เป็น no รักเป็นรัก นะเกลียดไม่มีเกลียดใครครับ อภัยเสมอแต่ไอ้อย่างเนี้ยมันเหยียบหน้ากัน มันเหยียบหน้ากัน ลูกผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่า ฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ แต่เวลานี้ ลุงป้อมเหมือนกับโดนหยามนะ แล้วเขาจะยอมไหมล่ะ ลูกผู้ชาย ลูกผู้ชาย โทนี่ต้องจำไว้ โทนี่เอง ฆ่าได้แต่ก็หยามไม่ได้ ผมก็อยากให้อะไรอะไรมันดีขึ้นกลมเกลียวกันแล้วก็คุยกันอย่างดีๆ ไหนๆเมื่อรืนนี้ก็วันเกิด Happy Birthday กันอยู่แล้วนะก็ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยด้วยกันรู้จักท่านอะไรท่านนั่นก็คือคุณคนละส่วน คนละส่วนไม่ใช่ผมมาจงเกลียดจงชังอะไรท่านนะที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของ เรื่องของข่าวเรื่องของการที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตามความรู้สึกของเรา และก็ตามบทบาทที่มีอยู่และก็เป็นเรื่องจริงทั้งนั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องแซะที่ใส่คล้ายเป็นเรื่องหมิ่นที่ว่าใส่คล้าย ไม่ใช่ไม่ติดคุกสักวันเรื่องจริงไหมก็เรื่องจริง ไม่ได้ทำตามพระบรมราชโองการที่ให้ติดคุกหนึ่งปีจริงไหมมันก็เป็นความจริง เรื่องแซะสถาบันจริงไหมก็เขาฟ้องไปแล้วหนึ่งหนึ่งสองก็เป็นความจริง เรื่องคดีต่างๆที่มีมากมายคือคดีทุจริตมันเป็นความจริงไหมก็เป็นความจริง นะแล้วก็อยู่เบื้องหลังของพรรคเพื่อไทยเป็นผู้นำจิตวิญญาณของพรรคจริงไหมก็เป็นความจริง ฉะนั้นตรงนี้แหละ ที่มันหาเงินเข้าประเทศไม่ได้ไงกลุ่มทุนเขาไม่เอาด้วยไง เขาไม่เอาด้วยครับ ฉะนั้น วันนี้ผมมั่นใจว่า หนึ่งหมื่น ดิจิตอล หนึ่งหมื่น ดิจิตอลนะไม่ได้แจกหรอก เพราะพรรคเพื่อไทยจะไปซะก่อน จะไปซะก่อน เมื่อไปแล้วจะได้มาเป็นรัฐบาลร่วมกับเขาหรือเปล่าหรือไปเป็นฝ่ายค้านตรงนี้ติดตามกันต่อไป โอกาสเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีมีสูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องทั้งหลาย บุญรวีฟันธงเลย อ่ะ ก็เป็นเรื่องของที่ต้องมาเล่าให้ฟังกันในทางการเมืองที่ต้องวิเคราะห์กันอย่างตรงไปตรงมา ปฏิญญาเขาใหญ่เบรกอนุทินแต่เบรกไม่อยู่ หรือเบรกอยู่หรืออนุทินรอได้ ให้ลุง ที่อยู่ในป่าเป็นก่อนหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่ เขาคุยกันในที่ลับๆ เบต้าวันไม่ต้องคุยที่ลับๆเปิดเผยเลย <laughs> เปิดเผยเลยครับ จากเบต้ากลูแคนเบต้ากลูแคนมันดียังไง อ่าอ้างอิงตำรา ให้ท่านได้มีความรู้ศาสตร์ชะลอวัย ศาสตร์ชะลอวัย ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วิจิตรบุญยโหตระได้บันทึกไว้ บอกว่าอย่างนี้ บอกว่าอย่างนี้เบต้ากลูแคนสารอาหารมหัศจรรย์ เป็นสารอาหารธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มภูมิคุ้มกันโรค เพิ่มภูมิคุ้มกันโรคที่สูงที่สุดในโลก และเชื่อว่าในอนาคตจะเป็นอาหารธรรมชาติที่มีคุณสมบัติเป็นยาที่ดีที่สุดในโลก ในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าครับ ของตำราเล่มนี้ บอกว่าองค์การอาหารและยาของประเทศสหรัฐอเมริกา จัดให้เป็นอาหารเสริมที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้จะกินมากเกินไปก็ไม่เกิดไม่ก่อให้เกิดภูมิต้านทานทำลายตัวเอง เบต้ากลูแคนเนี่ย สกัดได้จากไหนบ้างเช่นเห็ดหลินจือ เห็ดไมตะเกะเห็ดหอมเห็ดแคลงข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่ แต่คุณภาพไม่ดีเท่ายีสต์ นี่ผมอ่านจากหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าที่ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์เอ่อนายแพทย์วิจิตรบุญญาโหตระได้บันทึกไว้ จากตำราเล่มนี้ครับชื่อศาสตร์ชะลอวัย คือเวลาเนี้ย มลพิษภายนอกภายในมันเยอะ มลพิษทางอากาศทางน้ำทางอาหารล้อมรอบตัวเองคุกคามชีวิตจากควันเสียของรถยนต์จากอุปกรณ์ไฟฟ้ามลพิษจากอิเล็กทรอนิกส์มลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมคลอรีนในน้ำประปาทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะมะเร็งลำไส้และเต้านมมลพิษภายในเครียด เครียดนี่ก็เป็นมลพิษมลพิษถูกความกดดันทางด้านการเมืองทางด้านสังคมไม่มีจะกินไม่มีเงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อค้าขายไม่ได้โอ้โหเครียดพอเครียดมากๆโรคภัยไข้เจ็บก็ถามหามะรงมะเร็งเต็มไปหมด เราก็ต้องสร้างภูมิต้านทานของเราให้มันดีขึ้นครับ นะให้มันดีขึ้น ฉะนั้นประโยชน์ของเบต้ากลูแคนต่อร่างกายเนี่ย ในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบอกว่าช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายช่วยป้องกันโรคและโรคเสื่อมต่างๆรวมทั้งโรคมะเร็ง ลดน้ำตาลและคอเลสเตอรอลในเลือด ลดการอักเสบติดเชื้อได้ดีกว่ายาปฏิชีวนะทำลายพิษจากเชื้อราไม่ให้เกิดโทษต่อร่างกายลดอาการปวดข้อและข้ออักเสบ และก็ลดผลข้างเคียงของเคมีบำบัดและฉายแสง เบต้ากลูแคนมีผลวิจัยมากกว่า หนึ่งพัน ชิ้นจากมหาลัยชั้นนำของโลก สามสิบ กว่าแห่งยืนยันว่าเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ของโรคได้หลายวิธี เป็นอาหารวิเศษเพิ่มพลังให้แก่เม็ดเลือดขาวใหญ่ ซึ่งปกติจะสงบนิ่งให้เคลื่อนไหวรวดเร็วไปกินเชื้อโรคอย่างน่ามหัศจรรย์ อย่างที่ผมบอก คือมันสร้างเซลล์เพชฌฆาตคือ killer cell ไอ้ killer cell นี่แหละครับ ที่จะลอยอยู่ในร่างกายถ้าเรารับประทานเบต้ากลูแคน มันลอยอยู่ในร่างกายถ้ามันเจอเชื้อราไวรัสปรสิตมันปลาดเข้าไปเกาะและฆ่าทิ้ง นี่ก็เอามาเล่าให้ฟังในเชิงวิชาการนะครับ แต่ถ้าจะโฆษณา ผมก็ต้องทำตามระเบียบของอย.เบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.และที่ต้องได้รับอนุญาตอย่างยิ่งก็คือการโฆษณา ผมได้ขอใบอนุญาตโฆษณาคือคอ ในใบคอคือใบโฆษณาบอกว่าเบต้าวัน สารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินซีและคิวเทนแค่นี้แหละครับรู้แล้วครับ แค่นี้ก็รู้แล้ว คือเข้าตามตรอกออกตามประตูทำอะไรให้มันถูกต้อง ใครก็รู้ ว่าเบต้ากลูแคนเป็นยังไงดูใน Google ก็ได้ไม่ต้องฟังผม ดูใน ตำรับตำราของครูบาอาจารย์ต่างๆที่ผมมาเล่าให้ฟังนั่นเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ เป็นประโยชน์ต่อสมองเป็นประโยชน์ต่อความรู้ของเราผมก็มาเล่าให้ฟังมันอยู่ที่ตัวท่าน ตัวท่านใช้วิจารณญาณกันเอาเองเพราะสิ่งนี้ มันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและมหาลัยอีกหลายมหาลัยที่ยืนยันชัดเจน มันเป็นผลการวิจัยมากกว่าประมาณสักยี่สิบกว่าปี และก็มีการผลิตกันไปทั่วโลก ของประเทศไทยก็มีเบต้ากลูแคนจากยีสต์ขนมปังยีสต์ขนมปังที่ชื่อว่าเบต้าวันนี่แหละครับ ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด ปีนี้ครบสิบปี และก็โกอินเตอร์ครับผมก็ทำหน้าที่แต่ละแต่แต่ไปต่างประเทศก็ไปขายที่นู่นที่นี่ไปหาเอเย่น นะอ่ะวันนี้วันพุธครับสบายๆสั่งซื้อกันได้ แล้วบุญรวีก็ <laughs> มาคุยตีห้าทุกแทบทุกวันนะครับแหกขี้หูขี้ตาตีห้า เอาเรื่องเหล่านี้มาอัปเดต ให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน